นกอยากแต่งงานตอนอายุเท่าไหร่ สำหรับนก อืม คือยังไงก็ได้อะ แต่แต่ถ้า ตามที่คิดแบบอยากแต่งประมาณแบบ ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดอะไรเงี้ยเออ ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ด ประมาณนี้อืม คุยกับ เอฟ ซี ไงครับคุยได้ที่ไหนล่ะครับคุณอืม เอาตามตรงกันมีความรู้สึกว่า ยังไงก็ไม่เอาแฟนคลับมาเป็นแฟนแน่ๆขอสารภาพตามตรงนะคะ เพราะฉะนั้น อย่า เขาเรียกว่าอะไรวะ ติ้งไปไกลนะคะ เกรี้ยวกราดมากเออเอาดิ <laughs> ก็สารภาพกันตามตรงแบบไม่ไม่เอา <laughs> อย่าคาดหวังเอออย่าคาดหวัง ให้เป็นแฟนทิปได้แค่นั้น จบ งั้นจีบ เอ อาร์ แทนขอขายค่ะขอขายค่ะ เอ อาร์ Stylist สวยมากค่ะ สองสามคนเลยจีบค่ะ <laughs> โสดทุกคนค่ะ <laughs> ขายปะ ขาย เอ อาร์ Stylist ปรึกษาหัวใจเหรอมาดิมาดิ ใครอยากปรึกษาหัวใจเชิญนะจ๊ะ ทีมงานหล่อๆไม่มีบ้างเหรอ Let me think แป๊บหนึ่งนะ มีพี่ตากล้องคนหนึ่งที่คิดว่าได้อยู่อืมอืมแต่ไม่รู้มีแฟนยัง นึกอะ ไม่รู้ว่าคิดว่าได้อยู่คนเดียว <laughs> แต่พี่เขาส่วนมากอยู่อยู่แต่สตูอะอยู่แต่ห้องทำงานไม่ค่อยออกมาหรอกไม่เห็นหรอกบาย
ไม่เป็นไรแม้ว่าความเป็นจริงในหัวใจฉันจะทรมานแต่ยินดีจะยอมรับมันไม่เป็นไรฉันคิดถึงความสุขของเธอก่อนจะไม่ครอบครองไม่เรียกร้องใดๆนอกจากขอให้เธอโชคดี